สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆมานำเสนอ แล้วก็ คุ้มค่าแน่นอนคันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็BMW เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับซื้อแหลกแหละใครขายผมก็ซื้อนะถ้าราคาได้รถสวยก็ซื้อ คันนี้เดิมก็เป็นรถที่ร้านนะครับ ที่ร้านก็ขายไปแล้วพอดี เจ้าของที่ซื้อไปเนี่ยเขาตัวเล็ก แล้วเขาขับไม่ไหวต้องบอกแบบนี้แล้วกันว่าขับไม่ไหวเพราะเขาสูงประมาณ165มั้ง160 165นี่แหละประมาณนี้ นะครับเขาขับไม่ไหวก็เลยนำกลับมาขายคืนร้านนะครับ ประมาณนี้นะข้อมูลนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ที่บอกว่าคันนี้คุ้มยังไงนะครับ เนื่องจากคันนี้รถเดิมเป็นสีแดงเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีการแรปสติกเกอร์เป็นสีขาวฟ้า นะครับ หรือจะเป็นน้ำเงินไหมแต่จริงๆในกล้องผมมันออกเป็นเขียวด้วยซ้ำ คือมันเป็นสีแบบเหลือบๆนะเป็นสติกเกอร์แบบเหลือบนะครับ เป็นสติกเกอร์ด้านนะครับ ก็ สวยงามสวยงามแล้วก็ดีตรงที่ว่าก็ไม่ได้ทำสีนะรถก็ยังคงเป็นสีเดิมที่เป็นเดิมโรงงานอยู่ก็คือสีแดงนะครับ แล้วก็คันนี้ มีของแต่งนะครับ ไล่มาจากด้านหน้าเลยเนี่ยนี่อันนี้ มีเพจด้วยนะเพจ BMW ตรงปั๊มเบรกนี้นะครับชิวหน้านะครับ เป็นทรงทัวริงขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับ ของยี่ห้อ Givi อยู่แล้ว นะครับ คือ ดักลมดีและทำให้รถมันดูใหญ่ขึ้นต้องบอกนี้นะทำให้รถมันดูใหญ่ขึ้นโช้คหน้าก็ upside down อยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับซีลโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับล้อสีเดิมโรงงานนะครับ คือรถก็บอกว่าเดิมโรงงานแหละก็แค่ wrap สติกเกอร์ไปให้มัน สวยงามมากขึ้น มีตีนเป็ดขาตั้งข้างนะครับ แล้วก็มีตัวกันล้ม R&G นะครับทางด้านขวาด้านซ้ายนะครับ เนี่ยเขามีการ wrap สติกเกอร์ยันพื้นด้วยนะ พื้นที่เหยียบ ก็เป็นสีเดียวกันนี้นะ ผมว่ามันสวยดีนะ มันก็ ตัดเส้นสายทำให้มันดูรถมันดูมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น คันนี้มาพร้อมกับตัวกล่องท้ายนะครับ กล่องท้ายนี่มาพร้อมพนักพิงเลย เป็นของ BMW ตรงรุ่นนะครับ เห็นไหมเอ่ย เป็น BMW ตรงรุ่นนะครับ ก็ใช้กุญแจดอกเดียวกับรถได้เลยนะครับ ข้อดีของตัวกล่องที่เป็นกล่องแท้ของศูนย์ผมล็อกไว้อยู่งานเลย ไม่ได้ล็อกนี่ มันสามารถดึงออกจากรถได้นะครับ ก็คือ ไปถึงจุดหมาย ใส่เสื้อผ้าดึงออกมาได้เลยนะครับ แต่ต้องใช้กุญแจนะ อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของ ก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้อยู่1ใบนะครับ เรื่องซีลกันน้ำนี่คือกันน้ำได้อยู่แล้ว 100% นะครับ แล้วก็ ท่อไอเสียนะครับ ท่อ Akrapovic เป็นไทเท นะครับ แท้ตรงรุ่นเลยนะครับ ตรงรุ่นของรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมคอของ Malossi นะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับ รถ BMW GT โฉมนี้โฉมแรกนะครับโฉมแรกจะเป็นท้ายตัวนี้นะรุ่น2ก็จะเป็นโฉม2นะครับ โฉมแรกเนี่ยหม้อพักเขาใบเบลเลอร์เลยอยู่ตรงกลางรถนะครับซึ่งถ้าเกิดเปลี่ยนท่อแต่งไปแล้วไม่เปลี่ยนคอเนี่ยก็เสียงมันจะไม่ดังอันนี้เสียงโคตรดังนะครับเพราะว่าเอาจุกลดเสียงออกด้วยนะครับ ท่อนี่ก็ 30,000 นะ 30,000 บวกนะคอท่ออีก10,000 กว่าบาทนะ 14,000 นะ2ท่อท่อกับคอท่อ 50,000 แล้วนะกล่องหลัง BMW มาพร้อมกับแหลกของ BMW ตรงรุ่นนะครับชุดนี้ก็ 30,000 นะ 30,000 กว่าไม่ถูกนะของแต่งนี่ก็ร่วมๆแสนแล้วคันนี้ได้ทะเบียนนะครับผมให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับสวยไม่สวยคุณดูเองนะครับฟชพ888นะครับเขาเรียกว่าตอง8นั่นแหละนะครับเลขนี้ก็ซื้อขายกันอยู่ในท้องตลาดเนี่ยก็ 40,000 ขึ้นนะ ก็อยู่ที่คนชอบนะครับแต่ว่า รถมาอย่างนี้ผมก็ขายอย่างนี้นะผมไม่ได้แยกเลขขาย นะครับ เอาเลขนี้ไปเลยราคาเล้าใจนะครับราคาเล้าใจเบาะหนังเดิมนะครับยังนุ่มอยู่นะครับแล้วก็กุญแจคันนี้ครบ2ดอกเลยนะครับ แล้วก็ เลขใหม่ดีกว่า ปึ๊บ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 เลขใหม่ครับผมขอกดกัน 36,097 กิโลนะครับ 36,000 โลเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะครับกับรถปีคันนี้รถปี 2012 13 นี่แหละ เดี๋ยวผม สตาร์ทได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไฟหน้าใส่หลอด LED มาเรียบร้อยแล้วทั้งไฟต่ำและไฟสูงนะครับนี่ สว่างสวยนะครับทำให้รถดูมีมิติมากขึ้น ไฟเลี้ยวทั้งคันเป็น LED อยู่แล้วนะครับรุ่นนี้ นะครับกระจกมองข้าง ไปท้ายรถกัน ไฟหน้ากับไฟท้ายเนี่ยเขามี wrap สติกเกอร์นะเป็น smoke เลยนะ นี่ไฟหน้าก็จะ wrap แบบเป็น smoke นะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่า ดังนะ <laughs> แต่ว่าบิดแรงไม่ได้ traction control ทำงานนะครับประมาณนี้นะคือคันนี้ต้องบอกว่าที่คุ้มอ่ะเพราะว่าได้ชุดข้าง Malossi อีกด้วยนะตัวนี้ชิวไฟฟ้านะครับปรับขึ้นลงได้เลยนะครับนี่ มันจะขึ้นช้ากว่า Burgman นะ กับ T-Max แต่ก็คือขึ้นแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยผมสูง178เนี่ยผมมองผ่านชิวได้เลยนะครับชิวมีการ wrap สติกเกอร์ด้วยนะครับ wrap ใสกันรอยนะ เพราะฉะนั้นถ้าแกะออกมานี่คือใหม่กริบแน่นอนนะครับ wrap ใสกันรอยมาอย่างดีเรียบร้อยนะครับชิวหน้าปรับสูงต่ำได้ กระจกมองข้างพับได้นะครับชิวตรงรุ่นก็สามารถจะพับกระจกได้อยู่แล้วนะครับพับแบบนี้นะ เวลาเรามุด ทางเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยรถติดๆแต่กระจกเนี่ยมองทางได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรแต่ก็เป็นแต่เดิมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูใต้เบาะอันนี้เป็นช่องนะครับช่องปิดลมไม่ให้ลมโดนตัวเรานะครับสามารถจะเปิดได้นะเปิดให้ลมมันเข้ามาหาเราทำให้เราไม่ร้อนนั่นเองนะครับ นี่ ไฟใต้เบาะติดนะครับ มาด้านนี้จะได้เห็นไฟติดนะครับเดี๋ยวมันหน่วงแล้วจะดับเองเครื่องมือติดรถมาจาก BMW ครบเลยนะครับภาษี ไม่ขาดนะครับหมดปีหน้าเลย67นะครับเดี๋ยวผมให้ดูทะเบียนดีกว่ามีสำเนาอยู่ จะได้รู้รุ่นปีมันนะครับรุ่นปีคศนะครับ นี่ โอเคนี่ BMW 650 GTUS นะครับรุ่นปีคศ 2012 จดทะเบียนเมื่อ 2556 ตรงปีเลยนะครับ 2012 นะครับพรมใต้เบาะสะอาดสะอาดล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถสวยพร้อมใช้งานพร้อมเดินทางชุดข้าง Malossi ด้วยชุดข้าง Malossi นี่ก็ 14,000 นะเพราะฉะนั้นผมบอกให้เลยว่าของแต่งคันนี้ มี windshield มีท่อมีกล่องท้ายมี rack ท้ายมีชุดข้าง Malossi มีกันล้ม R&G มีตีนเป็ดขาตั้งข้าง ของแต่งเนี่ยผมบอกให้เลยนะแสนนะ 100,000ได้เลยนะ ผมขายนะครับราคารวมเลขทะเบียน888นี้ไปเลยในราคา 249,000 บาทเท่านั้นนะครับถูกมากนะครับ 249,000 บาทคุณเอาเลข888ไปแยกขายได้ 40,000 ลดเหลือ 200,000 ลดเหลือ 200,000 หักค่าของแต่งไปอีกลดเหลือแค่แสนแสนต้นๆเองอะโคตรถูกสำหรับ BMW 650 GT คันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับติดต่อผมได้ที่ 0834414111 นะครับนี่ แรปกันรอยมาแรปแบบสีสโมกนะมันจะออกดำๆหน่อย ก็ดีนะทำให้เมื่อไหร่ที่คุณลอกออกเนี่ย พวกไฟพวกอะไรพวกนี้ชิวก็จะใหม่กิ๊บเลยแต่จริงๆนี่มันก็ใหม่อยู่แล้วแหละ เนี่ย ใสแจ๋วรถสวยนะครับและคันนี้ได้สีเดิมถ้าไม่ชอบก็ไปลอกสติกเกอร์ออกเนาะแต่ว่าผมไม่รับลอกให้นะเพราะว่าผมกลัวสีเดิมมันหลุด <laughs> บอกกันตรงๆแหละแบบนี้คันนี้ลูกค้าที่เอาไปควรจะทำอะไรหลังจากที่ซื้อไป ควรจะเปลี่ยนยางนะครับยาง มันมีดอกไหมมันลึกไหมลึกนะครับแต่ว่าผมว่าเจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะวิ่งยางแบน คือขับยางแบนอะแล้วก็วิ่งนะครับยางมันก็เลยขอบมันก็เลยแปลกๆหน่อย นะครับ ด้านหลัง แต่ยางก็ยังใช้ได้แหละแต่ว่าอย่างที่บอกแหละ คนส่วนใหญ่เวลารถมือสองที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ยหลายคันเลยนะที่ลูกค้าเนี่ย ขับมาถึงร้านผมแล้วขับมาได้ไงไม่รู้ผมลองขับดูหูรถหนักหน้าหลักท้ายเลี้ยวทีวุดวัดวุดวัดเนี่ย บางคันเนี่ยลมยางเหลือไม่ถึง5 ปอนด์ก็มีนะ ขับได้ยังไงคือ เก่งนะเพราะว่า ลมยางไม่มีนี่ขับได้โคตรเก่งอะนะครับควรจะหมั่นตรวจเช็คลมยางนะครับถ้ารถสายจอดเนี่ยต้องยิ่งตรวจเช็คลมยางเลยครับเพราะว่ารถสายจอดเนี่ยลมยางมันจะซึมอัตโนมัติอยู่แล้วถ้ารถวิ่งใช้งานทุกวันลมยางจะซึมน้อยกว่านะอันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะ นะครับทะเบียนสวย888 249,000 บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอดนะครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ของราชธานีกับตะวันออก2ที่นะครับเพราะว่ากรุงศรีไม่รับจัดรถต่ำกว่าปี14นะครับก็รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก็ inbox สอบถามผมเข้ามาได้นะครับช่วงนี้ก็มีรถให้เลือกซื้ออยู่ คนแน่นถามว่าแน่นไหมก็ที่จอดรถ ที่ร้านก็จอดเต็มอ่ะไม่พอนี่ก็มาอีก นะครับ BMW เยอะมากข้างหลังนั่นอีก2คันนะตัวโฉมใหม่ก็มีนะโฉมใหม่มี2คันแล้วก็โฉมเนี้ยก็มี4คัน5คัน ตัวสปอร์ตมี3คัน Honda Civic นะครับ T-Max DX Honda XADV Honda NM4 ติดปาก2คันนะครับยังอยู่นะครับ Kawasaki Versys 300X นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แต่งจากโรงงานและปี๊บครบชุดแต่งครบรถสวยด้วย มาด้านนี้ก็มี X-Max อยู่นะ รถใหม่Skywave เนี่ยที่ร้านมีอยู่2คันนะ400 1 2มี2คันแล้วก็มี Skywave 650อีกคันหนึ่งกำลังเก็บงานอยู่นะครับมี Forza 300อีก1คันนะครับยังไม่ได้ล้างนะผมเอาไว้ขี่เล่นอยู่รถมันไม่แพงรถมันถูกดีนะครับโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผมร้านตาเบิ้ลก็จะหารถดีๆสวยๆมาเพื่อนๆเลือกซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็Facebook นะครับถ้าจะให้ดีเพื่อนๆที่ดูในช่อง YouTube อยู่เนี่ยกดเข้าไปใน Facebook พิมพ์คำว่าร้านตาเบิ้ลนะครับรถจะอัปเดตเร็วกว่า YouTube นะครับเพราะบางคันเนี่ย ยังไม่ทันลง YouTube เนี่ยรถก็โดนจองโดนปิดการขายไปซะแล้วนะครับไงก็ฝาก BMW คันนี้ด้วย คุ้มแน่นอนราคานี้ได้ของแต่งได้เลข888โคตรคุ้มนะครับโอเคสวัสดีที่ติดตามแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ